สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมารีวิวกันอีกแล้วครับผม วันนี้เราจะรีวิวสีเขียวเข้มครับผม เมื่อรอบที่แล้วเราได้รีวิวสีเขียวสดใสไป ทีนี้ตัวนี้จะเป็นสีเขียวเข้มครับ สีเขียวเข้ม ตัวนี้ตัวที่เรารีวิวจะเป็นรุ่นไซส์มินิครับ ตัวนี้รุ่นมินิอ่าขนาดจะเล็กกว่าปกติครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นรุ่นสั่งทำพิเศษครับไซส์มินิ ปกติแล้วเราจะไม่ได้ผลิตครับรุ่นนี้ อ่าพอดีลูกค้าสั่งพิเศษเราก็เลยผลิตให้ครับ ตัวนี้ขนาดพื้นที่ใช้งานของเขาจะอยู่ที่ ห้าสิบ เซนครับ จากปกติรุ่นธรรมดาทั่วไปจะอยู่ที่ หกสิบห้า เซน แต่รุ่นไซส์มินิตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบ เซนครับ ตรง ช่องพื้นที่ใส่ใส่ของพื้นที่ใช้งานครับ ส่วนความกว้างเต็มทั้งหมดตัวนี้จะอยู่ที่ แปดสิบสอง เซนครับ ทีนี้ส่วนความยาวก็จะอยู่ที่ หนึ่ง เมตรเหมือนกันครับ ความยาว ทีนี้ตัวเหล็กโครงสร้าง ตัวฐานก็จะเป็นเหล็กหกหุนเหมือนเดิมครับ ฐานเหล็กหกหุน เหล็กหกหุนเหมือนเดิมครับ แต่ทีนี้ตัวเหล็กโครงด้านข้างจากรุ่นปกติจะเป็นหกหุน แต่ตัวนี้ไซส์มินิจะเป็นเหล็กสี่หุนครับ ตัวนี้คันเล็กแล้วก็ใช้เหล็กเล็กครับ เหล็กปูพื้นก็จะเป็นเหล็กแบนตัดหนึ่งนิ้วครึ่งเหมือนกันครับ แต่ตัวนี้จะปูแค่ห้าเส้นครับ จะปูน้อยกว่าเดิม ส่วนที่นั่งที่นั่งจะเท่ากันครับ ปูสามเส้นเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูตัวช่วงล่างครับกับโช้คอัพ โช้คตัวไซส์มินิจะเป็นโช้คโช้คมือสองครับ จริงๆมันคือโช้คเก่าครับ ไม่ใช่โช้คมือสอง เป็นโช้คเก่าที่นำมา พ่นสีใหม่ ล้างพ่นสีใหม่ แต่ว่าก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมครับ ยังใช้งานได้ปกติครับ โช้คเก่า ส่วนสวิงอาร์มจะเป็นสวิงอาร์มอ่า เหมือนเดิมครับ เป็นสวิงอาร์มที่ทำขึ้นมาเองโดยใช้เหล็กรางน้ำสองนิ้วครับ หนาอยู่ที่ประมาณหกมิลครับ สวิงอาร์มจะเป็นสวิงอาร์มแบบเดียวกันกับรุ่นปกติครับ เราก็จะมีบังโคลนบังโคลนเหมือนกันครับ ตัวนี้จะไม่มีไฟท้ายครับตัวนี้ ไม่มีไฟท้าย ประตูก็จะเปิดได้ครับ ประตูเปิดได้เฉพาะด้านหลังเหมือนเดิมครับ ประตูเปิดได้มีกรล็อก เออ ครับผม ส่วนราคาของอ่ารุ่นมินิรุ่นนี้ ราคาจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทครับ เป็นราคารวมค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางครับ สามพันห้าร้อย บาท ซึ่งรุ่นปกติอ่ารุ่นใหญ่ปกติราคาจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย ครับ แต่ตัวนี้เป็นรุ่นเล็กราคาเหลือ สามพันห้าร้อย ครับ ส่วนล้อที่ได้ของรุ่นเล็กก็จะเป็น ล้อเหมือนเดิมกับรุ่นทั่วไปครับ เป็นล้อขึ้นซี่ลวดใหม่ครับ เป็นล้อมือสองยางมือสองดุมมือสองลูกปืนมือสองครับ ยางนอกในเป็นมือสองครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น สามพันแปดร้อย ครับ รุ่นปกติทั่วไปครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะกลับมารีวิวสีอื่นๆให้ดูครับผม ส่วนรอบนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ